ทำสิ่งนี้แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นมาก ปกติแล้วเนี่ยคุณลองนึกภาพดูว่าการที่คุณใช้ชีวิตไปทีละปีทีละปีเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะต้องเจอกับสิ่งต่างๆนะครับที่เปลี่ยนแปลงจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคนะนั่นโน่นนี่นะครับเป็นธรรมดาและที่สำคัญคุณจะต้อง make mistake นะครับ คุณจะต้องทำอะไรบางอย่างที่ error คลาดเคลื่อนนะตัดสินใจผิดพลาด ซึ่งแน่นอนว่าทำให้คุณเจ็บปวดไม่มากก็น้อย หรือเสียหายทางด้านสุขภาพ การงานการเงิน หรือแม้กระทั่งนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวเพื่อนหรือแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มนุษย์เนี่ยบางคนนะครับ พอเจอเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีต ก็จะเริ่มเป็นคนยังไงรู้ไหมครับ ก็กลัวว่ากลัวนะครับ fear of mistake นะครับ กลัวว่าจะทำความผิดพลาด กลัวว่าจะนะครับทำสิ่งที่เดี๋ยวเสียหาย ผลก็คือจะไม่ค่อยกล้าทำอะไรในปัจจุบัน เพราะว่าเข็ดจากอดีตนะครับที่เคยไปสร้างความผิดพลาดเอาไว้ ผลที่ตามมาก็คือคุณก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าทำอะไร ซึ่งจิตใจจิตใจที่กลัวเนี่ยเป็นจิตใจที่ไม่มีวันประสบความสำเร็จได้นะครับ จิตใจที่กลัวกลัวมากเลยกลัวนั่นกลัวนี่กลัวโน่นเนี่ยหรือกังวลเนี่ยเป็นจิตใจที่ทำร้ายคุณ วันนี้อาจารย์จะมอบคำอีกหนึ่งคำที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณอย่างแน่นอน มันทำงานยังไง เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟัง คุณลองนึกภาพดูว่าเวลาที่คุณคุณเจ็บหัวเข่า คุณทำไงครับ คุณอาจจะบ่นใช่ไหมครับ คุณปวดหลังคุณทำไงครับ คุณบ่น คุณเจ็บเจ็บแขนคุณทำยังไงดี คุณก็บ่นหรือร้องโอดโอยใช่ไหมเจ็บแขน ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเดือนน้อย คุณทำยังไงครับ คุณก็บ่นกับเงินเดือนกับรายได้ที่น้อย ถ้าคุณมียอดขายที่ไม่ดี คุณขายไม่ดี คุณทำยังไงครับ คุณก็เซ็งเครียดบ่นหรือว่ารู้สึกแย่นะครับ กับตัวเองกับสถานการณ์ของตัวเองมากมาย แต่การที่เราบ่น การที่เรารู้สึกแย่กับสถานการณ์ต่างๆในตัวเราเนี่ยเป็นวิธีที่ไม่ได้ผล เป็นวิธีที่ยิ่งยิ่งไปสร้างผลลัพธ์ที่แย่ๆเนี่ยเข้ามาเพิ่ม เพราะฉะนั้นทุกคนตอนนี้คุณพร้อมไหมที่จะใช้คำแค่อีกหนึ่งคำที่คุณจะพูดแบบใหม่ แล้วมันจะเปลี่ยนผลลัพธ์คุณแบบเร็วมาก ภายในเวลาแค่บางทีแค่วันสองวัน คุณก็จะตกตะลึงกับสิ่งที่คุณจะเสกอีกหนึ่งคำนะครับ ในหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดที่อาจารย์เขียนอยู่ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อีกหนึ่งคำที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คำคำนั้นก็คือคำว่า compliment C O M P L I M E N T compliment นะครับ Compliment เนี่ยแปลว่าอะไร compliment แปลว่าอะไรดี แปลว่าการที่เราจะสรรเสริญ การที่เราจะยกย่องให้พร compliment นะครับ การที่เราจะยกย่องสรรเสริญนะครับ ใช่ compliment คือยกตัวอย่างคุณคุณพูดถึงเรื่อง income นะครับ ลองคิดถึงเรื่อง income ก็คือรายได้ ยกย่องนะครับ หรือเอ่อให้พรนะครับ give blessing การให้พร สมมติว่าสมมติอาจารย์เจ็บหัวเข่า อาจารย์เจ็บหัวเข่าใช่ไหมอาจารย์ก็จะเเขียนลงไปว่าความปรารถนาก็คืออยากต้องการให้หัวเข่าดีขึ้น หัวเข่าปกติใช่ไหมคุณก็จะต้องไม่บ่นหัวเข่าของตัวเอง คุณก็จะต้องบอกว่า compliment my knee compliment my physical body compliment my leg ถ้าเกิดว่าคุณคุณเขียนความต้องการว่าคุณอยากมีเงินเดือนขึ้น รายได้มากขึ้น คุณก็ต้อง compliment my income เขียนเอาไว้ในกระดาษเล็กๆนะครับว่า compliment my income นะครับ ขอนะครับ ขอสรรเสริญนะครับ ขอให้เกียรติ ขอยกย่อง ขอชื่นชมนะครับ ต่อรายได้ของฉัน แต่ในการฝึกจริงนะครับ ในการฝึกจริงมันทำอย่างนี้นะครับ อาจารย์อธิบายฟังนิดหนึ่ง สมมุติว่าคุณเขียนนะครับ คุณเขียนว่าสมมติสมมตินะครับ สมมุติว่าคุณเขียนคำว่า compliment นะครับ my income โอเค สมมติคุณเขียนคำว่า compliment my income แปลว่าฉันขอเออชื่นชมต่อรายได้ของฉัน แต่ในทางปฏิบัติในทางปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้นะครับ อาจารย์เขียนให้ทาง TikTok อ่านได้ด้วยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรอาจารย์เขียนใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเค โอเค ถ้าเป็นถ้าเป็น TikTok ก็ต้องเห็นอย่างนี้ใช่ไหม compliment my income แล้วก็อันนี้ทั้งสำหรับ Facebook ก็ compliment my income ใช่ไหม แต่จริงๆ เวลาปฏิบัติ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะยกย่องอะไร คุณจะสรรเสริญอะไร คุณจะชื่นชมอะไร คุณจะให้พรอะไรใช่ไหมหลังจากคุณรู้แล้วว่าคุณจะ compliment income คือรายได้ของตัวเองแต่เวลาคุณปฏิบัติจริงเนี่ย คุณจะต้องพูดต่อกันเนี่ยทั้งหมด สี่ ครั้งแล้วนะครับเว้นวรรคหายใจแล้วท่องทั้งหมด สี่ ชุดเป็น สิบหก ครั้ง เช่น คุณตั้งใจอยู่ที่บ้านคนเดียวนะครับ คุณเขียนคำนี้แล้วนะครับว่าคุณจะ compliment income แต่เวลาคุณทำจริงเนี่ยคุณฝึกจริงในหนังสืออาจารย์จะเขียนไว้แล้วนะครับว่าให้คุณฝึกแบบนี้นะครับ compliment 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 หายใจได้ละสมมติคุณคุณคิดว่าเอ่อไตของฉัน คุณไม่เคยกล่าวคำยกย่องสรรเสริญ หรือชื่นชมไตของคุณเลย คุณก็ต้องเขียนว่าอะไร compliment my kidney โอเค kidney compliment my kidney ถ้าคุณเขียนประโยคนั้นลงในกระดาษ คุณจะสรรเสริญยกย่องชื่นชมไตของคุณใช่ไหม คุณก็จะต้องเขียนประโยคนั้นเก็บเอาไว้ แล้วคุณก็จะต้องพูดว่า compliment คุณจะพูด สิบหก ครั้งต่อการทำสมาธิ คุณเห็นไหมว่าอาจจะยอดขายคุณอยากจะขายดีไหมคุณอยากจะขายดีใช่ไหมแทนที่คุณจะบ่นว่าแย่จังฉันขายไม่ดี คุณก็ต้อง compliment my sales ใช่ไหมโอเค หรืออื่นๆ เช่น Compliment my physical body นะครับ ขอชื่นชมนะครับร่างกายร่างกายของฉันขอชื่นชมนะรายได้ของฉันมันคือ appreciate นั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเราจะใช้คำว่า compliment แทน appreciate ในตอนนี้คือฉันรู้สึกชื่นชมรู้สึกเห็นคุณค่าตื้นตันกตัญญูรู้สึกขอบคุณเมื่อคุณ compliment จิตใต้สำนึกคุณก็จะรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกและนะครับจิตใจของคุณผลก็คือมันจะดึงดูดแล้วเสกนะครับผลลัพธ์ที่ดีกว่าดีกว่าดีกว่าเดิมมากๆเลยเข้ามาอีกสิ่งหนึ่งไหมที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะสำเร็จได้ยังไงคุณอยากรู้ไหมเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้คุณดูทุกคนเอากระดาษขึ้นมาครึ่งใบแล้วพับเป็นสี่ทบแบบนี้แล้วทำกระดาษนะครับเป็นทำกระดาษเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอย่างนี้ได้ไหม เห็นเห็นกระดาษอาจารย์ไหมว่ามันคล้ายๆกล่องสี่เหลี่ยมเห็นยังโอเคเดี๋ยวอาจารย์จะสอนคุณให้แล้วคุณจะได้เลิกเป็นคนเดิมสักทีตอนนี้อาจารย์ได้สร้างกระดาษเป็นกล่องขึ้นมาง่ายๆแล้วเห็นยังครับเห็นกระดาษที่อาจารย์สร้างเป็นกล่องไหมโอเคและนี่คือตัวคุณยืนอยู่ในกล่อง และนี่คือหน้าคุณแล้วคุณก็มองออกภายนอกโอ้ดูสิคนนั้นเขารวยจังเลยคนนั้นเขาเป็นดาราคนนั้นเขานะเก่ง TikTok คนนั้นเขามีคนตามเป็นแสนเลยคนนู้นเขาเป็นเศรษฐีคนนั้นเขาสวยคนนั้นเขาหุ่นดีกว่าฉันแต่คุณมีนะครับกล่องสี่เหลี่ยมนะครับที่คุณได้แต่มองครับแต่คุณออกไปจากกล่องนี้ไม่ได้นะครับมันบล็อกคุณอยู่ในกล่องคุณอยู่ในกล่องคุณออกไปไม่ได้นะครับแต่คุณมองออกไปคุณวิจารณ์คนอื่นได้คุณมองเห็นโลกนะครับไปดูในอินเทอร์เน็ตคุณเห็นนั่นโน่นนี่แต่คนเกือบหมดเลยอยู่ในกล่องอย่างเงี้ยออกไปไหนไม่ได้นะครับถูกขังมีกรงที่มองไม่เห็นนะครับเป็นกล่องอย่างเงี้ยออกไปไม่ได้ทำไงถึงทำไงเจ้าเจ้าตัวนี้มันจะไม่มีอยู่แล้วคุณจะได้แบบว่าเป็นอิสระที คุณต้องการแค่สองสิ่งหนึ่งตัดสินใจตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่จำเป็นหนึ่งตัดสินใจจะลงมือทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำและสองมีความกล้าหาญที่จะทำมันจริงๆไม่อย่างนั้นคุณก็อยู่ในกล่องเนี้ยไปตลอดชีวิตนั่นแหละคือหนึ่งมีหลายสิ่งมากที่คุณจำเป็นต้องทำคุณอ่อนแอสุขภาพไม่ดีแต่คุณไม่ take action อะไรคุณไม่คิดว่าแล้วฉันจำเป็นต้องทำอะไรตัดสินใจซะตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำแล้วร่างกายมันจะกลับมาแข็งแรงนะการเงินการงานจะดีขึ้นและมีความกล้าหาญพออยู่ต้องมี courage พอที่จะดูนะสิ่งที่คุณต้องทำแล้วคุณจะมีโอกาสนะที่ทำให้เจ้ากล่องใบนี้มันหายไปแล้วเมื่อคุณเดินออกไปเมื่อคุณเดินออกไปคุณมองกลับไปคุณจะเห็นคนเต็มไปหมดเลยถูกกล่องที่มองไม่เห็นขังอยู่แล้วพวกเขาก็ได้แต่งงๆทำไม หนูไม่ดีขึ้นเลยทำไมหนูไม่เปลี่ยนแปลงคุณจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงถ้าเกิดว่าคุณไม่ลงมือทำคุณไม่ตัดสินใจที่จะลงมือทำคุณต้องตัดสินใจลงมือทำสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำแล้วมีความกล้าที่ลงมือทำคุณถึงจะทลายกล่องของคุณได้คนส่วนใหญ่เป็นยังไง พวกเขาแค่อยาก ฉันอยากผอม ถ้าอยากผอมแล้วไม่มี action เป็นยังไง เอางั้นก็ถูกขังไปก่อน ถูกจองจำไป อยากผอม ทำไมอยากผอม ก็แค่ตัดสินใจลงมือทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำ แล้วก็กล้าลงมือทำ เดี๋ยวมันก็ต้องผอม เออ ฉันอยากจะออมเงินมากเลย ตัดสินใจที่จะต้องทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำ เข้าใจไหม คุณ get ไหม แล้วคุณถึงจะออกจากกล่องนี้ไปได้ นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าอาจารย์ที่บอกไงว่า ถ้าขนาดคุณไม่กล้าเสี่ยง คุณไม่กล้าตัดสินใจ คุณไม่กล้าลงมือทำ คุณจะก้าวหน้าได้ยังไง คุณก็จะต้องอยู่ในพื้นที่แคบๆของคุณอยู่อย่างนี้แหละ คุณจะมีกล่องอย่างเงี้ยคุมตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่มีใครชอบใช่ไหม บางทีอาจารย์พูดอาจจะแรงนะ แต่ที่อาจารย์พูดเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องจริง คนจำนวนมากมีชีวิตแบบเนี้ย ทุกคนน่ะสามารถที่จะปลดปล่อยศักยภาพได้เยอะมากเลย แต่ทุกคนไม่เห็นตัวเองไงว่าไม่ยอมทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ฝรั่งเรียกว่า do whatever it takes แต่เราก็ยังไม่ทำมันอยู่ดี เราก็ยังไม่ทำมันอยู่ดี นึกออกไหมผลลัพธ์เลยไม่มา จริงๆแล้วไม่มีอะไรมันโคตรง่าย ถ้าใครใครใครคิดว่าสิ่งที่อาจารย์สอนคุณมันสะท้อนมันสะท้อนตัวคุณ คุณต้องดีใจนะ เพื่ออะไร เพื่อที่คุณจะได้ตื่นขึ้น คุณได้ตื่นขึ้นแล้วคุณก็จะได้บอกว่าเออฉันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ ฉันดีกว่านี้ได้ โคตรง่ายเลยวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง เวลาเยอะแยะ ตัดสินใจทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ แล้วก็มีความกล้าที่จะทำมันจริงๆ แค่นั้นเอง รับรองได้ชีวิตคุณไม่มีวันเหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมนะครับ compliment นะครับ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมากมายมหาศาลเลย ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ